สวัสดีครับ วันนี้มีของมาส่งนะครับ จาก พี่ต้าบาร์เบอร์นะครับ ไม่รู้ส่งอะไรมาให้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ จะเป็นอะไรมาลุ้นกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับไม่คืออะไร เป็นแบตเตอรี่นะครับกันขอบครับ เดี๋ยวจะมาลองใช้ดูนะครับว่าจะคมไหมครับ ขอบคุณพี่ต้ามากๆนะครับเป็นแบตเตอรี่นี้นะครับ เคมายนะครับ เคมายสองสองเก้าเก้านะครับ มาดู body นะครับ ตรงนี้หรือเปล่า โอเคครับสวยมากเลยครับสวยงามมากครับนี่ครับ เหมาะมากครับ เล็กกระทัดรัดกำลังดีนะครับเหมาะมือเลยครับ ตัวนี้แต่งแต่งบางมาแล้วนะครับ งามครับ เหมาะมากครับชอบมากครับขอบคุณพี่ต้ามากๆนะครับที่ส่งมาให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันขอบดูนะครับคลิปหน้านะครับ ขอบคุณพี่ต้ามากครับสวัสดีครับ สวยมากเลยครับ แต่งฟันมาแล้วนะครับ โอ้ไม่เจ็บด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องลองแล้วครับ โอ้โกนหนวดสบายเลยนะครับ คมมาก สุดยอดสุดยอดครับสวยมากครับ โอเคครับขอบคุณครับ